ทำความสะอาดคอก ให้อาหารและรีดนมแพะ ทั้งหมดนี้เป็นกิจวัตรประจำวันทุกเช้าของเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะในชุมชนดารุอิบาดะมานานกว่า สาม ช่วงอายุคนแล้วค่ะ แม้เดิมเขตทุ่งครุแขวงบางมดจะมีชื่อเสียงจากการปลูกส้ม หากเพราะสภาพน้ำทะเลหนุนที่ชาวบ้านต้องเจอมาตลอด สามสิบ ปี ทำให้เหลือเพียงพืชที่ชอบน้ำกร่อยอย่างมะพร้าวน้ำหอม และการเลี้ยงสัตว์เท่านั้นค่ะที่ยังไปต่อได้ เป็นที่มาของนมแพะทุ่งครุ ผลิตภัณฑ์สร้างชื่อที่เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวมุสลิมผู้เลี้ยงแพะ
แพะแม่พันธุ์ช่วงเช้าๆเขาก็จะมีอาการคัดนมค่ะคุณผู้ชมนี่เลยดูจากถุงรังนมเขาตรงนี้นะคะเต็มเต็มถุงมากเราก็ต้องมาคอยรีดทุกเช้าแบบนี้ค่ะเขาจะได้สบายตัว วิธีการรีดก็นี่เอามือจับแบบนี้นะคะแล้วก็บีบอย่างนี้ถูกไหมคะอย่างนี้ถูกไหม อ่า บีบ
นมแพะเนี่ยจะอยู่กับวิถีความเป็นอยู่ของคนมุสลิม ก็คือเขาจะต้องเลี้ยงแพะคู่คู่มาในการดำเนินชีวิตมาตลอด ตั้งแต่ทำนาทำสวนอะไรมา เพราะว่าเขาต้องใช้เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลาม เด็กเกิดใหม่ก็คือ ต้อง มีแพะหนึ่งตัวสำหรับผู้หญิงสองตัวสำหรับผู้ชาย นะครับ เพื่อเป็นอาหารแจกเป็นทาน รับขวัญเด็กเกิดใหม่
แม้นมแพะจะเป็นผลิตภัณฑ์สร้างชื่อ หากสภาพเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยสู้ดีในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ราคานมแพะสดจากฟาร์มลดต่ำลง จนเกิดไอเดียแปรรูปทองม้วนนมแพะ ที่เปลี่ยนส่วนผสมจากกะทิมาเป็นนมแพะ ผสมแป้ง ไข่ไก่ น้ำตาล และงาดำ เพื่อให้เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะในชุมชนดารุอิบาดะ สามารถยืนได้ด้วยตัวเอง
แล้วเราไม่ได้กดราคากับเกษตรกร
ร้อนอยู่นะ
เพราะเรารู้ว่าเราทำอ่ะจุดเป้าหมายเราเพื่อส่งเสริมเกษตรกร เพราะฉะนั้นเราไม่ไปกดเกษตรกร เกษตรกรก็ ตรงถึงเราเลย จ่ายเงินจากกลุ่มไปถึงเกษตรกร ก็ภูมิใจภูมิใจมากที่ว่าเออเราทำตรงนี้เพื่อส่วนรวมแล้วเออในหลายๆภาคส่วนมองเห็นและผลักดันแล้วก็ทีมงานแบบว่า คือทุกอย่างมันดีได้ด้วย อย่างผู้สูงอายุ อย่างเงี้ยถ้าเรามีทำทองม้วน เรามีทำผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ย เราก็ผู้สูงอายุก็สามารถที่จะ จะจะเข้ามาทำได้ เยาวชนที่ปิด เทอมก็สามารถที่จะมารับจ็อบกับเราได้
กว่า หก ปีที่ทองม้วนนมแพะกลายเป็นอีกหนึ่งของดีคู่ชุมชนดารุอิบาดะ สร้างรายได้เข้ากระเป๋าเกษตรกรโดยตรง และยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างความภาคภูมิใจจากการต่อยอดภูมิปัญญาการเลี้ยงแพะที่สืบทอดในครอบครัวมุสลิมทุ่งครุ โดยชาวบ้านยังหวังว่าหากในอนาคตมีหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนเพิ่มขึ้น ก็น่าจะมีหนทางต่อยอดผลผลิตเกษตรที่มีได้อีกอย่างยั่งยืน ณัฐธิดาสุขศรี ThaiPBS รายงาน